โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเล่นกับ เอฟ ซี นะครับผมก็เป็น full team เหมือนเดิมนะฮะ เป็น full team คืนนี้มียูฟ่านะฮะ คืนนี้มียูฟ่าก็จะเป็นของลิเวอร์พูลแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะฮะ โอเค เป็นบ้านของลิเวอร์พูลนะ ช่วงนี้ฟอร์มแรงเหลือเกิน นะซาร่าฟอร์มแรงเหลือเกินช่วงนี้นะฮะ นัดแรกเนี่ยเตะไปแล้วนะครับผม นัดแรกเตะไปแล้ว สำหรับคู่นี้นะก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลชนะไป สามสอง นะฮะโอเค นะฮะลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดคืนนี้เวลา ตีสามนะฮะช่วงนี้เตะดึกชิบหาย จริงๆตีสามได้ดึกมากเลยนะ ถ้าใครดูเนี่ยคือจบตีห้าคิดดูดิ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่านักเตะไม่ค่อยฟิต โกกี้ไม่ฟิต โกกี้ไม่ฟิต ยังไงดีล่ะทีเนี้ย ยังไงดีล่ะ ได้ปะวะ อืมได้อยู่นะเลยมา โอเค ได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเต็มไอคอนได้นะครับผม ใช้ไอคอนได้นะฮะ โอเค แมตช์จริงก็จะเป็นคืนนี้นะฮะ อ่าสามเอ่อตีสามนะฮะตีสามมีมาดริดเที่ยงคืน นะมีลิเวอร์พูลมีปารีสตีสามเหมือนกัน นะแมนซิตี้ตีสามดอร์ทมุนด์ตีสามอินเตอร์ตีสาม นะเมื่อคืน
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
ก็ เมื่อคืนก็ แมนยู นะเสมอ
There is uh, barely a cloud evident.
เสมอ แบบ นะ แบบ
The world and his
เกือบ อะเกือบแพ้
have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and
นะ ดีที่โดช่วยชีวิตไว้ ยิงสุดสวย สุดท้ายนะครับมา เกมเริ่มโกเก้ฮะ
massive interest in these parts.
ไปให้ เรนานโรดี้
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
โร ดี้มีคนขอบอลแทงไป ไม่ถึง ไม่ถึง อาโนฮะ
The teams I know are pumped for this.
ตอกกลับ มา ได้ไหม
There are fantastic scenes in the stands.
สวย ยังไง อือหือ อือหือเตียโก้ครับ
There is a great sense of drama here, a great sense of uh, excitement and expectation.
ผม มาที่เจอราร์ดฮะ มาที่โอเว่น มีตอเรสอยู่ฝั่งนู้น ตอเรสพลิกยกมาอย่างนี้ต้อง เคลียร์ไปก่อน
Well, this
นะ
really is a great venue.
ไม่ ประมาทไม่
It adds so much character to every game it stages.
ประมาท ห่วงทิ้งมา ได้บอล โอเคฝากก่อนนะ ฝาก
If you're just joining us, we are already underway.
ฝากซัวเรสนะ ตอกส้นมาที่เรือมา ดึงรอแล้วก็แทงลูก
Sergio, tell me this, who are you looking for in particular?
อ้าวหลุด ไปแล้วลุยซัวเรสลุยซัวเรสลุยซัวเรส
Yeah, Luis Suarez.
ยิงไหมโอ้โหบอลติดไซก้อยออกไป ลูกนี้
Well, that is rather wayward.
นะฮะน่าเสียดาย
Well, talking about a man on a mission, that was a super effort.
แหม ความเร็วก็ถือว่าได้เลยนะเบียดได้ทีนึงแล้วก็ยิงโอ้ติดปลายมือนะนะเหมือนจะติดเซฟนะฮะ ใช่ไหมเอ้าโดนปลายมือจริงๆนะเมื่อกี้ ในภาพช้าเห็นชัดเจน แหมกรรมการเนี่ยนะไม่ดู วี อาร์ เลยวะ มาเจอราร์ดนะ เจอราด มาที่
Henderson.
เฮนเดอร์สัน
And here's Torres.
ตอเรสติดครับผม ยอรันติเอาได้บอลเฉยโอเว่น ขวายิงโอ้โหเรียบร้อยเลยลูกนี้นะฮะสุดคมสำหรับโอเว่
Busquets and the shot!
น
Well, his position was perfect.
ไม่ล้ำด้วยนะเฮ้ยไม่
The invitation was there for him,
ล้ำไม่ล้ำ นะห่างเยอะห่างเยอะไม่ทันนะครับผมโอบ
and his response absolutely
ลักไม่ทันนะ
Owen was the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
มา หนึ่งศูนย์โดนไปก่อน ลิเวอร์พูล นะฟอร์มดีเหลือเกิน
He was gifted that goal. His reputation should have been warning enough for
โอเคฮะ มาที่เฮอ ร์มาโซ มาที่โรดี้ อื
Deadlock broken.
มไม่ถึงไม่ ถึงติดเตียโก้
It's one nil. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
นะฮะ เลยมา
he's always the number one contender, and he's done it again.
โอเค ฝากได้ไหมโอ้โหเตะบอลยาวไปนิดนึงนายกำลังจะโดน สวนกลับอีกแล้ว
It's Owen.
ตอเรส โอเคซาอูนะครับผมถือว่าฟอร์มยังดีอยู่
And it's played forward.
เอาหลุดถึงนี่ ฝากคริสมันมุมนี้ลองปั่นได้ไหม
Griezmann. Shapes to shoot it.
โอ้โห ชนเสา
Oh, it's come off the upright.
เออ โคตรเสียดายนะครับผมปั่นสวยมากฮะถ้าสวยกว่านี้ถ้ามันจะเข้าอ่ะนะ
Robertson. Hoists it forward.
ถ้ามันเข้า มันจะสวยกว่านี้
No, that's not the ball he wanted.
นะคริสมันอย่างสวย เสียดายเลยครับผมเอาใหม่เอาใหม่มีโอกาสอยู่นะนะมีโอกาสเจาะอยู่นะ
Lemar.
มาให้ซัวเรสนะ
Luis Suarez.
โอ้โห แข่งโป๊ก กลับมาก่อนได้ไหมเสียบอลกลางสนามเลยนะฮะ
It's Fernando Torres.
มาที่ตอเรส โอเว่นข้างบนเหมือนเดิมตามสูตร เบียดไปที่เจอราดหลุดมาโอเคครับผมกองหลังยังช่วยกันดี
Now surely!
ฮะ
And they've been caught out here.
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงโอ้โห
Gerrard has a go!
ลูกนี้ไม่ น่าเข้า
Really well taken goal.
นะครับผม เหมือนโกมีปัญหาเปล่าวะ
Through butter. They have done it again.
อยู่ดีๆ ปุ๊บลูกนี้โอ้โหตวัดยิงแบบ กลับตัวยิงอ่ะ
The keeper deserves some sympathy there.
นี่ฮะ
He may not have seen that until too late.
โอ้โห เหลือเชื่อ ลูกนี้ แม่ดูไปสองเมตรแล้วเดี๋ยวนะ ไม่เอาสิ อย่าเพิ่งหลุดสิ เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับผมมาแม่นึกว่าหลุดนะฮะ
So the lead now is two.
มาที่ซาอุครับผม ยังพอมี เวลาตีเสมอ
That second goal has such a, a polarizing effect on prospective moods.
ได้ฮะ สำหรับเอตเล ติโกมาดริด มาที่กริสมัน
I mean, one team are under more pressure now
ฝากมา ที่ยอรันเต้
to get the next goal, and the other
ได้ไหมอืม ไม่ทัน ดึงไม่ทันนะใช้วีลอง
will fancy their chances of turning two into three.
โซ่เหมือนเดิม ไปขึ้นหน้าไป ขึ้นหน้าไป
Alonso, good run.
แทง มาที่ตอเรสนะ
Where to from here?
ดึงหลอก ตุนเบียดไปหนึ่งทีไม่เสีย มาที่ซาอุดักบอลได้กริสมัน
Griezmann.
ซัวเรสอยู่ฝั่งนี้ ข้างหน้ามีคนลองแทงไปดูมี เรือมาอยู่คนเดียวความเร็วจัดอยู่แล้ว
Right through the middle. Lemar, and he's away.
ดึงนิดหน่อย
Here comes the corner.
ลีลาเยอะไปหน่อยนะครับจริงๆจะยิงก็ยิงได้นะแต่เอาชัวร์ไปหน่อยนะยังไม่ได้นะครับผมคริสมันจะเปิดโค้งๆเข้าไปฮะ จะมีสูตรไหมไม่น่ามีเปิดไปตรงๆนี่แหละ โค้งๆเป็นซัวเรสไม่ถึง
Away from immediate danger.
นะฮะ มีโรดี้อยู่ฝั่งนี้ กลับตัวส่งอย่างนี้โอเคไม่ออกฮะ
Trippier.
กริสมันขอแล้วมา ขอแล้วก็ให้
It's a good run down the right.
ให้
Where could this lead?
ดึงวนเข้ากลาง ไปได้ไปได้ลองปั่น <laughs> ยังไม่ได้ฮะ
And the shot!
เกมรับแน่นเหลือเกิน
Torres drives it forward.
ลิเวอร์ โอเว่นฮะ ฝากมาที่เตียโก้
Thiago.
ยังไงมาที่ติดฟิลิปเป้ครับ ผม
He's made sure that that won't get through.
สวนกลับได้ไหมโอ้โหมันมาเสียบอลจังหวะอย่างนี้ตลอดเลย นะฮะ มาที่โอเว่นอีก ที
It's come through.
ดึง ติดไหม
Oh, well defended.
ฟิลิปเป้ไป
That had to be done.
น่าจะหมดเกมครึ่งแรกแล้วฮะโอเคครับผม
And it's half-time here.
จบเกมครึ่งแรกนะถามว่าสูสีไหมสูสีเหมือนกัน
First half compared with your expectations?
นะ นะสูสีมากแต่ความคมต่าง
Pretty straightforward, actually.
กันว่ะ
They've got themselves into a very good position, so why dig from here
นะความคม ค่อนข้างต่าง นะกริสมันมีโอกาส ปั่นสวยๆแต่ไม่เข้า
repeat their first half success with a,
นะฮะ มีเลอมา ได้หลุดไปยิงแต่ก็ยังไม่เข้านะครับผมความคม
another show of strength.
We're underway again.
ต่างกัน เกมสูสีแต่ความคมมันค่อนข้างต่างนะ ฮะ
Look, before they might get too carried away with thoughts of getting back into the game, they can't afford to slip up and concede another.
ไปฮะ โรดี้ มาที่ซัวเรส ดึง รอแล้วก็แทงมา เลอมาหลุดมาแล้ว
The next goal
มาแล้ว ปัดเข้า กลาง
becomes crucial.
ยอร์เต้ยิงโอ้โห super save นะฮะ
Jordan Henderson.
นี่คือโอกาสเอสมาดริดไม่ใช่น้อยๆเยอะเหมือนกันแต่ทำไม่ได้เองนะฮะเสียหายเสียหาย
Loose ball, who's going to get there? Good idea, just poorly executed.
โดน เซฟอีกนะครับผม เฮนเดอร์สันนะ เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันคนเดียว คนเดียวได้ไหม ปั่นโค้งโค้ง
He hits it!
โอบหลักนะครับผมเสียวเลยนะ
Attempt, wrong outcome.
สำหรับโอบหลักลูก นี้
Jordan Henderson
นะโอกาสมีพ
quickly realised that he could have a pop.
อๆ กัน นะฮะแต่ไม่เข้าค
Not his best.
วามคมต่างกันนะครับผมมา มามาที่โรดี้ฮะ รอฝาก หรือมาเข้ากลางมีคนวิ่งนะครับผมไปแล้วฮะ
And it's Lamar. Okay.
ตรงกลางมีซัวเรสหลุดไปอย่างนี้
Back into the middle. Luis Suarez.
มีไหม คนที่จะยิงมีไหม
Suarez, he's onside.
ปัด
And he's there to cut it out.
นะฮะ อูบอลเลย ว่ารับแน่น แน่นมากโอ้โหแต่ จังหวะอย่างนี้คือเสียเสียเสียทุกลูกจริงๆ
It's a promising ball.
นะ
Owen.
มาแล้วสวยโอเคครับผมดักโอเว่นไม่ได้ฮะมันนั้นโดน
Owen showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
สามลูกแน่ เสียง่ายเหลือเกิน นะฮะ โอเว่นมาอีกที ตวัดกลับ มา
Owen plays it backwards, and they'll try again.
ได้ไหม โอเคดักได้ฮะ โอเคฝาก
Luis Suarez.
มาฝั่งนี้ ซัวเรสไปแล้ว
Now it's Luis Suarez.
ก็ยังไม่ดีนะครับผม
I have to say that was an exemplary tackle.
มาโอ้โหเปิดเกมเล่นกันมันเลย ฮะ
Stopped him dead in his tracks.
ลิเวอร์พูลเอ็ดมาดริดลูกนี้ยิงโอเว่นไม่เข้า เคลียร์ไปก่อนนะครับผมโอ้โหเขามาแต่ละทีไม่น่ากลัวจัดเลย
Reprieve, albeit perhaps momentary.
นะฮะเปิดไปครับผมเปิดมาบอลลงสวย
Lamar.
มิโซเรสฝั่งนี้คริสมันได้ไหมติดรูบาซ่าอย่างเงี้ย
It's Luis Suarez.
รับเขาดีมาก ได้ไหมฮะเจอราด
Gerrard.
เจอราด
And here's Torres.
ตอเรสโอเว่นหลุดอีกแล้วยิงโอเคติดเซฟ
Shot a goal!
เคลียร์ไปก่อน มาที่เจอราดอีกที
Defending of the desperate variety.
ตั้งแต่ที่ยิงไกลได้ดีที่สุดคริสมันได้บอลฮะ มาที่ซัวเรส
A real chance to break.
ฝากก่อน ฝากฝั่งนี้มีคน วิ่ง
It's Luis Suarez.
ไป ไป นะครับผม โอ้โห รับแน่นชิบหาย นะโอ้โห
And here's Owen.
โอเว่นครับผมตอเรสอีกแล้ว
Fernando Torres.
ยิงเรียบร้อยเลย
And the finish!
สามศูนย์ นะฮะโอ้โห โดนมาแต่ละทีเนี่ยแม่
The lead is
รับไม่ไหวนะครับผม
three! It is surely done!
รับไม่ ไหว นะ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
แต่ละลูก เนี่ย แหมรูป เกมสูสี นะพูดตรงๆ สูสีมาก <laughs> ความคมไม่ ไม่ได้ จริงๆป่ะ
They really commit forward in numbers too.
นะฮะ ไม่ได้จริงป่ะ
It was all very well drilled.
มา หรือมาผม
Three without reply.
มาที่ซัวเรสดึงเราก่อน
This is becoming a stroll.
ไปโอ้ มาเข้าแต่ละที เอ้าคริสมัน
And it's been taken straight back.
จับบอลลงสวย
And here's Suarez.
มาลูกนี้ขอยิง แน่นมากนะฮะแน่นมาก มาที่โอเว่นนะ
Owen.
ปาดมาที่ตอเรส
Nicely measured pass.
ความเร็วมีอยู่แล้วตอเรสนะฮะ คืนนี้จะจบสกอร์นี้จบสกอร์นี้ก็ไม่แปลกครับผม
Five minutes left on the clock.
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลฟอร์มดีจัดช่วงนี้ มาคืนหน้าอย่างเดียว ไม่มีอะไรไป คิดแล้ว
And it's Luis Suarez.
คืนหน้าอย่างเดียวแต่ไม่ไหวไหมไหวไหมมีคนรอ
Now it's Griezmann.
อยู่
Great strength on the ball.
ก็วิ่งไม่ทันอีกนะครับผม
Decisiveness has deserted them, Peter.
โอ้โห
They need precision, and it's sadly absent.
นะฮะ มา โรเบร์ตสันจะจบสกอร์นี้เลยหรือเปล่าฮะ โอเว่นนะผมตอเรสคู่นี้
Owen. Owen.
เอากูอีกแล้วคู่นี้ ตอเรสอีก แล้วคู่นี้
Fernando Torres. And Torres!
เสาช่วยชีวิตอีกแล้วครับผมโอ้โหเสาช่วยหลายลูกมาก
And that is the last ever of the game.
นะ จบเกมเลยนะครับผมโอ้โหระหว่างลิเวอร์พูลกับแอตเลติโก
Well, the scoreline doesn't tell the whole story.
มาดริดนะฮะ
They were outclassed in every possible way.
เกมสูสีกัน นะ ลูกเกมสูสีแต่ หลังแม่งโคตรแน่น เลย
Final thoughts, Jim?
นะหลังลิเวอร์โคตรแน่นถึงตัว
The surprise for me was seeing a
ตลอดนะครับ ผม
Team look so beaten in what is usually a strongly protected area.
จังหวะ พองจังหวะพลิก ยาก นะฮะแล้วมีโอกาสได้ยิงแต่ก็ไม่เข้า
But the centre of their defence looked open and very, very unsafe.
น่าเสียดาย หลายลูกเหมือนกันนะเป็นตอ เรสนะครับผมคู่หู ไม่ใช่คู่หู ดิ
With that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
เป็นคู่ คู่กองหน้า ไอคอน นะฮะมาดูไฮไลท์ดีกว่า นี่คือลูกแรกที่ซัวเรสยิงนะฮะ ยังไง ยังไง คือมีโอกาสได้เปิดก่อนด้วยนะแต่ไม่เข้าเองนะผมความคมแบบ ห่างเยอะ นะฮะแล้วก็โดนเลยครับผมลูกนี้นะฮะโอเว่นยิงเข้าไป นะฮะ จ่อจ่อไม่น่ารอดลูกนี้ ลูกนี้ไม่รอดอยู่แล้ว แล้วก็มีลูกที่สองเจอราดลูกนี้นี่งงๆเหมือนกันนะคือโคตรเทพอะตวัดตัวยิงอย่างเงี้ยดูดิปังแล้วก็โอ้โห โอบลักแบบ แบบ จะว่าเสียง่ายก็ว่าได้นะลูกเนี้ย นะฮะโอเคลูกสองผ่านไป มีลูกสามเอเดอร์สันปั่นโค้งใช่ปะ ปั่นปะเออปั่นตรงนี้ก็ห่างนะลูกนี้ห่างลูกนี้ห่างแล้วก็ลูกสุดท้ายปิดจ็อบเลยครับผมตอเรสนะฮะ ตอเรส อย่างคมไม่ต้องจับบอลยิงได้เหมือนกันนะครับผมโอเค สูสีนะครับผมเป็นการจำลองแมตช์นะแมตช์จริงจะเป็นคืนนี้ตีสามนะลิเวอร์พูลกับเอตมาดริดก็ ถ้าจบสกอร์นี้ก็ไม่แปลกอ่ะ <laughs> เอาจริงๆนะถ้าจบสกอร์นี้ก็ไม่แปลกลิเวอร์พูลไม่โหดโหดมากช่วงนี้นะฮะฟอร์มดีจัดระบบการเล่นคือแบบ คือยิงได้คือยิงเยอะนะฮะยิงเยอะ นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.